กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัย สามสิบหก จังหวัด นายวิเชียร
ไม่มีอะไรบันทึก
ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าได้ออกประกาศขยายเวลาการขอมีบัตรมีบัตรใหม่หรือเปลี่ยนบัตรสำหรับผู้ประสบภัย
ส้มกับ ส้มกับอะไร
ที่ผ่านมา
ส้มกับ
ม่วง
ใช่ ส้ม
กรณีฉุกเฉินได้แก่จังหวัด
ส้มกับ
ส้มเขียว
เทาอ่ะ
ส้มเขียวน้ำตาลขาว
เออส้มเขียว ส้มออกไปเลย ส้มหกหลังอ่ะแปดอ่ะ แต่คออ่ะ
ส้ม เขียว
ส้มอะไร
ดำแดงเอ็ดแดงน้ำเงินเขียวเหลืองม่วง
ม่วงใสส้มเทา
ส้มเทาเออ
ม่วงใสส้มเทา
ใส่ลิปมะ
อ่าส้มเทาออกได้ไหมส้มเทาโอเคมันอันเลยสองเส้นนี้ส้มเทาโอเค
ไอ้เมื่อคืนไอ้จุลพรติดมันมันน่า เช็คได้แล้วไม่เกิดประกาศวันนี้วะ ลอกแท้อีกเลย
มีไฟไหม้อะไฟไหม้
หมูเอาเอาล็อกอีกเส้นนึงได้ป่าวะไม่ให้มันกระดก
นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้ แต่ทีนี้ไปนะ
ไหนแบตเตอรี่ลายยัง ลายแบตเตอรี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยเอาเอา ได้แล้ว
ว่าคีตัดเลือไอ้ครีมปักน้ำเลือ
อยู่อยู่อยู่ข้างในกระเป๋าแหละ
ประชาชนลาวอย่างเป็นทางการในวันนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของสองประเทศพร้อมเพิ่มความร่วมมือระหว่างกัน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการในวันนี้ซึ่งเป็นประเทศที่สี่ของการเดินทางเยือนประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อแนะนำตัวในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ โดยนายกรัฐมนตรีเดินทาง
จำหรือเปล่าวะ โอ้จำอยู่เว้ย วันสองวันจำอยู่ป่ะ
พอนานๆจำไม่ได้
พอข้ามอาทิตย์มันจะไม่จำ หน้าจอก็ตายด้านแล้ว
น้ำเงินส้มเขียวน้ำตาลเทาขาว
ชุดแล้วใช่ไหม
ส้ม
อ๋อชุดนี้หมด
ใส่แดงก่อน
ชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อน
แดง
ชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อน แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินเขียวเหลืองม่วง
เฮ้ยหมูไม่ดูจิ๊บนี่หว่า
จริงเหรอ
คลิปนึง
คลิปหลุดลา เรียบร้อยเลยนี่ดังเลยคลิปหลุด
ดูคอนเหรอนี้
ไม่เป็นไรหลุดข้างล่างข้างบนไม่หลุดที
คันหัวอะไรเนี่ย
ไม่หลุดก็ไม่รู้ของใครจะ
ไม่เห็นหน้าที กางเกงสีเหมือนกันเนี่ย
อืม ไอ้ไมค์ไอ้หมูนี่แหละ แดงเหลืองเขียวเหลืองม่วง